โยสวัสดีครับ อยู่กับชาไม่ยินนะครับเมื่อกี้อยู่กับชา อยู่กับแมท jojo นะครับ นี่ชื่อแมทนี่ครับชื่อแมท โอเคครับผมเข้าไปกันนะครับเพราะว่าไม่อยากเสียเวลา อันนี้จะมารีวิวแมทนี้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเล่นไป ประมาณน่าจะไม่ได้อาจจะไม่ใช่ปีนึงก็อาจจะเดือนนึงก็ได้ มันค่อนข้างสนุกมากครับเป็นแมทที่ใครฟาร์มแล้วก็ ปีก่อนหนึ่ง แมทนี้จะมีแบบสองแมทคือมีแบบ quest แบบ quest จำเป็นแล้ว quest ไม่จำเป็นบ้าง ก็แรกของแมทนี่คือ ถ้าเราจะได้ Stand ที่ว่า Stand ง่ายคือวิธีเอา Stand ก็คือ ง่ายๆครับ แค่บินจอดธนูไม่ปะกูเองก็พอแล้วอ่ะ ถ้าจะเปลี่ยน Stand ก็วิธีของผมก็คือง่ายๆคือกินไอ้เจ้านี่ ผมไม่รู้ว่าไหนมันรู้ไหนเป็นเหมือนเป็นหัวใจสีแดงหรือไม่ผมมาก็ได้ คนแฟน โจโจ้รู้ว่าไอ้สีแดงนี่อาจจะรู้คืออะไร หรือก็ขอโทษด้วยนะผมไม่รู้แหละว่าคืออะไร ไอ้ที่ผมจะใช้ผมก็เป็นไอ้นะครับเห็นเราเวลผมเท่าไหร่40มันก็ไม่คือ
ゴールドエクスペリエンス。
อยากขอโทษโน่คุณครับ แล้วก็มี skill ที่
無駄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 だ。そこだ。
พุ่งใส่ นี่อะไรวะ
このジョルノ・ジョバーナには無駄無駄。
ก็ไม่รู้ว่า
無駄だ。
โอ้เพิ่งรู้เนี่ยจริงๆไม่ใหม่คือเพิ่งรู้เนี่ย skill สีจะใช้ยังไงยังงงเลยพูดจริงนะผมเล่นวันนี้มาผมยังงงว่า skill สีใช้ยังไงออกใช่อยู่นี่เองเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย
無駄だ。
งงงงฟาดผมฟาดเลยก็มานี่ครับคนมาไม้แหละ แต่แบบนี้พี่จะบอกผู้ใหม่นะที่ใหม่เพิ่งเล่นมาพี่จะบอกว่าจริงใหม่นี่จะมีกล่องสองกล่องไว้กล่องที่หนึ่งเป็นกล่องขนาดเล็กมันจะไว้เปิดหาของเว้ยของที่จะพอใช้ได้อยู่นะแต่บางกลางแต่ถ้ากล่องสีทองจะเป็นของที่จะโคตรดีดีมากแต่บางกล่องนะ ที่พี่จะหาที่ในกล่องนะในหมู่บ้านนี้ไอ้อย่างอื่นพี่ไม่หานะ ให้มันเก็บไปได้เองเว้ยไม่ช่วย กล่องแรกที่โคตรหาง่ายที่สุดเลยนะแต่มือใหม่ยังไม่รู้ว่าเอาจากไหน นี่ครับกล่องนี้แหละอยู่ในขนาดของโจสะอ่าน โจสะอ่านไหม เออ หาชีวิตว่ะ ลูกโจสะ อะไรก็เดินมาใช่ไหมครับเดินมานี่ มาทางนี้นะครับใกล้ๆเก้าอี้แล้วก็เดี๋ยวเก็บนี่ครับนี่ ที่ผมเพิ่งเก็บไปแล้วไงไปก่อนสีทองอย่างนี้ไว้เก็บได้นะครับนี่อยู่นี่ ใช่ครับสิ่งที่ผมเคยทำคือ ผมที่ผมไม่น่าบอกเลยนะว่าพี่หาไงคุณสิ่งที่คุณต้องทำคือจ่ายมา ไม่ได้จ่ายครับคุณแค่จ่ายกดไลค์ก็พอแล้วครับผมก็ขอได้ก็พอแล้วแล้วกดที่สองที่หาก็อยู่ข้างบนนะครับ พาไปเอา บางครั้งจะลำบากหน่อยนะ
そこで
เกียจเดินอ่ะ โอ้สกิลที่คือ support มั้งเพราะมันมาสกิลมันจะให้สกิลเลือกให้เลือกพี่ได้ด้วย สกิลชอบ support ดี ไอ้ก็มีแอนนี้พี่ก็มีแอนอีกอันหนึ่งนะเว้ย ที่ไม่ใช่ support เป็นสายทำลายล้านเป็นแอนที่ น่ากลัวมากในเรื่อง jojo เลย เป็นแอนที่โคตรชั่วร้ายเลยอะ ไอ้คนที่เป็นแฟนแท้ jojo อะจะรู้ว่าแอนที่ชั่วร้าย เอ้ยเดี๋ยวบอกให้แบบอยู่ในภาค3เฮ้ยโอ้ยโคตรขี้โกงเลยโกงโคตรโกงโกงชิบหายอ่ะ ไม่อะไรไม่บอกเขาไปเก็บกล้อง โอเคผมถึงแล้วโอเค คือวิธีหากล่องนี้เตรียมอยู่ข้างบนนะไอ้คนถ้าคนไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะเพราะผมเพิ่งออกไปกี้ไปอ่ะ อย่างคุณก็มีสิ่งที่พุ่งได้ด้วยของ
そこだ
ไปเลย ที่หากล่องที่เพิ่งรู้ว่ายังไงนะจริงๆไอ้กล่องนี้มันมีคนบอกพี่มาเฉย แต่ไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรวะมันไม่ใช่แฟนคลับพี่เฉยเป็นคนธรรมดาแหละ ที่เอากล่องนี้โคตรง่ายเลยเพิ่งรู้ว่าเพิ่งง่ายมาก เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ คือมันก็คือโดดพุ่งเข้าไปมันจะได้อยู่เว้ย ผมทำได้นะเมื่อกี้ทำได้อยู่นะได้กล่องด้วยนะ อันนี้เรื่อยโอกาสได้อยู่นะ ทำไปเรื่อยๆแหละ ก็บอกให้แหละ แล้วก็มันจะมีแบบรอนดันด้วยรอนดันแบบ เนี้ยคือคุณเห็นอะไรไหมภาษาของดีโอนี่ จะบอกทำไมวะ ภาษาของดีโอว่ารอนดันแล้วบางแอนก็จะแปลกๆนะคือบางครั้งแอนก็มี skin บ้างเหมือนคนนี้นี่ขออาร์เจน่ามั้ง แอนแบบสีฟ้าว่าเท่ และเกมนี้บอกค่อนท้ายใกล้จบคลิปก็คือหนึ่งเลยว่าเกมนี้ มีใครพิจารณาโคตรเยอะเยอะชิบเป๋ง คือเรียกว่าจะเปลี่ยนให้เราเป็นคนนั้นเลยนะ คนนั้นได้ด้วยอ่ะ ยังไม่รู้ว่าเป็นคนเอาไหน แต่ก่อนนี้พี่จะหาวิธีว่าเอายังไงนะ ไอ้พี่ก็ถอดใจแล้วออกไม่ได้แล้วว่ายังไงก็ไม่ได้
そこだ
งั้นก็ขึ้นไปก็ไม่ได้ผลอ่ะ อันนี้ก็พอแล้วครับคลิปนี้ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ให้คะแนนได้นะครับเท่าไหร่ก็ได้10หรือ1ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วกดติดตามด้วยนะครับ
このジョルノ・ジョバーナには。